สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลลาลีกาสเปน ฤดูกาล 2025-2026 สัปดาห์ที่ 24 คืนวันศุกร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 เอลเช่เสมอโอซาซูน่า 0-0 คืนวันเสาร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 เอสปันยอนเสมอเซลตาบิโก้ 2-2 เคตาเฟ่ชนะเบียเรอัล 2-1 เซบียาเสมออาลาเบส 1-1 เรอัลมาดริดชนะโซเซียดาด 4-1 คืนวันอาทิตย์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2569 เรอัลโอเบโดแพ้แอตเลติกบิลเบา 1-2 ราโยบาเยกาโนเอาชนะแอตเลติโกมาดริด 3-0 เลบันเต้แพ้บาเลนเซีย 0-2 มายอร์กาแพ้เบติส 1-2 คืนวันจันทร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 จิโรนาชนะบาร์เซโลนา 2-1 ตารางคะแนนลาลีกาสเปนฤดูกาล 2025-2026 สัปดาห์ที่ 24 เบียเรอัล ราโยบาเยกาโน เลบันเต้ และเรอัลโอเบโดนะคะ 4 ทีมนี้ลงแข่ง 23 นัด นอกนั้นลงแข่ง 24 นัด ครบตามโปรแกรมแล้วค่ะ เรอัลมาดริดครองจ่าฝูงแล้วค่ะ 24 นัดชนะ 19 เสมอ 3 แพ้ 2 มี 60 แต้ม บาร์เซโลนาอันดับที่ 2 24 นัดชนะ 19 เสมอ 1 แพ้ 4 มี 58 แต้ม อันดับที่ 3 เบียเรอัลลงแข่งไป 23 นัด ชนะ 14 เสมอ 3 แพ้ 6 มี 45 แต้ม เท่ากันกับอันดับที่ 4 คือแอตเลติโกมาดริดนะคะ ส่วนอันดับที่ 5 เรอัลเบติสมี 41 แต้มจากการลงแข่งไป 24 นัด ชนะ 11 เสมอ 8 แพ้ 5 ค่ะ อันดับที่ 6 เอสปันยอน 35 แต้ม อันดับที่ 7 เซลตาบิโก 34 แต้ม อันดับที่ 8 เรอัลโซเซดา 31 แต้ม เท่ากันกับอันดับที่ 9 คือแอตเลติกบิลเบา อันดับที่ 10 โอซาซูน่า 30 แต้ม อันดับ 11 เคตาเฟ่ และอันดับ 12 จิโรนามี 29 แต้มเท่ากัน อันดับ 13 เซบียา 26 แต้ม เท่ากันกับอันดับที่ 14 อาลาเบส และอันดับที่ 15 คือบาเลนเซีย ส่วนอันดับที่ 16 เอลเช่ค่ะ 24 นัดมี 25 แต้ม เท่ากันกับอันดับที่ 17 ราโยบาเยกาโน แต่ราโยบาเยกาโนลงแข่งน้อยกว่าอยู่ 1 นัด ส่วนอันดับ 18 มายอร์กาค่ะมี 24 แต้ม อันดับที่ 19 เลบันเต้ 23 นัดมี 18 แต้ม และอันดับที่ 20 เรอัลโอเบียโดค่ะ 23 นัดมี 16 แต้ม ไปดูกันที่ตำแหน่งดาวซัลโวลาลีกาสเปนฤดูกาล 2025-2026 สัปดาห์ที่ 24 คิลิยัน เอ็มบัปเป้จากเรอัลมาดริดยิงไป 23 ประตู เวดัช มูริกีจากเรอัลมายอร์กา 16 ประตู เฟราน ตอเรสจากบาร์เซโลนา 12 ประตู อันเต้ บูดิเมียจากโอซาซูน่า 11 ประตู ลามิน ยามาลจากบาร์เซโลนา 10 ประตูค่ะ โปรแกรมการแข่งขันลาลีกาสเปนฤดูกาล 2025-2026 สัปดาห์ที่ 25 คืนวันศุกร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ 2569 แอตเลติกบิลเบาพบเอลเช่ 3 นาฬิกา คืนวันเสาร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2569 โซเซดาดพบกับเรอัลโอเบโด 20 นาฬิกา เบติสพบกับราโยบาเยกาโน 22 นาฬิกา 15 นาที โอซาซูน่าพบกับเรอัลมาดริดเวลา 24 นาฬิกา 30 นาที แอตเลติโกมาดริดพบกับเอสปันยอล 3 นาฬิกา คืนวันอาทิตย์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2569 เคตาเฟ่พบกับเซบีย่า 20 นาฬิกา บาร์เซโลนาพบกับเลบันเต้ 22 นาฬิกา 15 นาที เซลตาบิโกพบมายอร์กา 24 นาฬิกา 30 นาที ทางด้านของเบียเรอัลพบกับบาเลนเซีย 3 นาฬิกา คืนวันจันทร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2569 อาลาเบสพบกับจิโรนา 3 นาฬิกา ทางนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ